สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาไปเที่ยวชัยภูมิจ้า ชัยภูมิบ้านเราเองจ้า ได้โอกาสไปเยี่ยมแม่นะคะ อยู่ชัยภูมิจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะคะ ทางที่กลับบ้านถนนมิตรภาพบ้านเฮาจ้า เดี๋ยวพี่น้องทุกคนตามมานะจ้าว่าสิเป็นจั่งใดแน่ในมื้อนี้ที่สิพาไปเที่ยวชัยภูมิเด้อจ้า
ยายหมีไม่ต้องมองกล้องนะ ขับรถไป ไปแล้วค่ะ เป็นไงคะ
ค่ะ สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพฯไปชัยภูมินะคะ ใช้ระยะเวลาก็ประมาณ 5 ชั่วโมงอะนะคะ ก็ประมาณ 320 กิโลเมตรนะคะ จากกรุงเทพฯไปชัยภูมิค่ะ แต่ถ้ามื้อใดช่วงใดที่เป็นเทศกาลหรือหน้าที่มีรถติดหลายๆ ก็ โอ้ ถือว่าเกือบใช้เวลาเป็น 10 ชั่วโมงก็เคยค่ะ 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงค่ะ แต่มื้อนี้เนื่องจากว่าคนบ่ค่อยหลายนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆ ค่ะ ก็คิดว่าน่าสิประมาณ 5 ชั่วโมงถึงบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่น้องทุกคนก็นำมาเบิ่งจ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใดแน่ แต่วิวข้างทางตอนนี้ก็งามงามเนาะจ้ะ ข้างเทิงก็เป็นทางด่วน แต่ตอนนี้เขาบ่ทันได้ให้แล่นได้ เฮาก็ต้องแล่นข้างล่างไปก่อนค่ะ ถ้าแล่นได้ระดับนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะ แล่นได้ง่ายๆ บ่ยากค่ะ แต่ถ้าช่วงเทศกาลคนหลายๆ รถแน่นๆ โอ้ย ขยับบ่ได้เลยจ้า ถนนมิตรภาพบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋า ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็สิเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ เป็นทางอยู่แถวปากช่องบ้านเฮาอะจ้ะ ก็สิมีหนองน้ำแม่น้ำใหญ่ๆ อยู่ข้างซ้ายค่ะ บ่ได้แพนกล้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ถ้าเห็น ผู้ใดเห็นหรือผู้ใดจำได้ว่าทางไปบ้านเฮาเป็นจั่งใด ก็สิฮู้ว่าความงามในหน้าฝนนี่ก็งามเนาะบ้าน
สวยไหมคะ ธรรมชาติสองข้างทาง ไปแล้วจ้ะ อยู่ลือจึกมือไปดู สองข้างทาง แม่ ไม่เห็นแม่น้ำแล้วค่ะ ไม่เห็นแม่น้ำ นี่เป็นสวนอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของ เรียกว่าอำเภออะไรคะน้องแพท โอ้ยพี่น้องข่อย โอ้ย ถามก็บอกว่า นี่ขนาดบ่ได้ถ่ายหน้าออกสื่อ นี่อยู่ในเขตของอำเภอปากช่อง ผู้ใดวะ ผู้ใดโทรมาเฮ็ดหยัง
เอาจ้า มาฮอดนี่ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้มาแล้ว ครึ่งทางมาแล้วจ้ะ หม่องนี้ก็เป็นทางสิเลี้ยวนะคะ สิเลี้ยวลงไปสีคิ้วนะคะ สีคิ้วแล้วก็อีกบ่ไกลแล้วจ้ะ สีคิ้วก็ไปด่านขุนทด ด่านขุนทดก็ไปไส ด่านขุนทดไปหนองบัวโคก ไปจตุรัส แล้วก็เข้าชัยภูมิเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยู่บ้านทางนี้ก็สิจำทางจินตนาการได้เนาะ คึดฮอดบ้านบ่จ้า ผู้ใดคึดฮอดบ้านก็นำมาเบิ่งเด้อจ้าว่าเฮาพาไปไส
โอนไปเท่าไหร่อะลุง
ไปจ้า
ไหนบอกว่าค่ารถ 300 คอหมูย่างจะได้ไหมเนี่ย
ขึ้นชื่อลุงไหม
ขึ้นค่ะ หนูโอนไปแล้วนะ
ไหนไหม ลุงนอนอยู่ลุงก็บอกได้ โอเค เข้ามาแล้ว
โอ้โห ยังไวเลยค่ะ
คือฮู้ว่ามันเข้าอะ เฮ็ดจั่งใด
แจ้งเตือนในโทรศัพท์ไงคะ
เอา คือทันสมัยแท้ ฮะ บ่ต้องไปกดธนาคารแล้วเหรอ คือฮู้ว่ามันเข้า
โอ้ย กันตั้งรู้ว่าหุ้นตัวใดตัวใดเลยเนาะ
สมพอมันนั่น มันปึกหลายนั่นล่ะ สมพอโอนเงินล้านให้เขาไปซื่อๆ ยังวะ
มั่วซั่ว
หุ้นมั่วซั่วจั่งใด เขาก็ว่าหุ้นนี่ดี หุ้นนี่ดี ซื้อโลด ซื้อโลด ซื้อไป ดิ้ง ดิ้ง ลงไปหมดเลย ดิ้ง
มันต้องซื้อหนังสือหุ้นมาอ่านก่อน
โอ้ย ขี้คร้านจังอย่างเนี่ย เรียนมาตั้งหลายปีแล้ว หนังสือยังอยู่ให้อ่าน
ครับ วันนี้ได้เรื่องของผมก็ได้
อีหยัง เขาคือโอนไปแล้ว
วางไปแล้ว
วางเสยเลย
อย่างเดียวอ่ะ
มาแล้วจ้า เข้าเขตชัยภูมิมาแล้วจ้า เห็นบ่ป้ายชัยภูมิยินดีต้อนรับจ้า โอ้ย ฟ้าบ้านเฮางามกะด้อเนาะ มาหน้านี้เนาะ ฟ้างาม ต้นไม้ก็งาม เขียวชอุ่มเนาะจ้า
เป็นลูกเหรอ โอเคค่ะ ได้ค่ะได้ ได้
วิวสวยจริงๆนะคะ บ้าน
ทุกคนพามาตลาดสดชัยภูมินะคะ ตลาดสดเทศบาลชัยภูมิจ้า อ๋อ เห็นไหมคะทุกคน ตรงนั้นเลยค่ะ ที่ไฟไหม้ จะเข้าทางไหนเข้าทางนี้อะ ไปไปไป บ้านเราก็มีอาหารสดนะคะ บ้านเราก็มีอาหาร
เอา สามกระปุก
อืม อืม โอ้จริงๆด้วย ร้านสอสายสีนะคะ ใกล้ๆร้านสอสายสีนี่เองที่ไฟไหม้อะค่ะ ไฟไหม้ตลาดเก่าชัยภูมินะคะ จะเห็นว่าที่ไฟเพิ่งไหม้ไปนะคะ มูลค่าของการไหม้ครั้งนี้น่าจะ เป็นเงินหลายล้านนะคะ 200 ล้านบาทนะคะ
ยังแล้วคุณแม่กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวพาแวะเข้าไปตลาดค่ะ ตลาดแถวนี้เรียกว่าตลาดสดชัยภูมินะคะ
ก็พูดกับวสินททำไมวสินถึงไม่เลือกที่จะปกป้อง สมอง
มาตอนนี้ก็คือแผงร้านค้า ไม่มีของขาย เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ มีอย่างเดียวคือปลาทู
เอารุ่นไหนจ๊ะ
บ่รู้สิซื้อหยังอะบ่มีหยังเลย
ก็บอกตัวใหญ่ๆเนี่ยมันค่อยอีมันๆ
กับข้าวน่าจะ ฮะ เอาตัวใหญ่เหรอ
<laughs>
เออว่ะ
60 บาท
ถ้าเอาตัวใหญ่แล้วกัน
ถ้าตัวใหญ่นี่ตัวละ60
อันนี้
เอานั้นบ่เอา
นี่ก็ปลาทูเหรอคะ
ปลาทู อันนี้ซาบะนี่ปลาทูสองตัว
อ๋อนี่ปลาทู อันนี้60เหมือนกัน
60 บาท
มันนะมันน่าจะมันแข็ง
ป้าหนูเปลี่ยนเอานี้
ก็นั่นแหละ เอานั่นแหละ เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นตัดเด้อ
อันนี้
อยากกินขนมจีนน้ำยา
บ่ต้องเฮ็ดหลายดอกเฮ็ดน้อยๆ ปลาทูชัยภูมินะคะอร่อยค่ะ แคบหมู ที่มีแนวนมเส้นเท่านี้ยังมี นมจีนค่ะนมจีนชัยภูมิ
โลละ20เอาไหม โลละ20 บาท
อันนี้เหรอคะโลนึง พอไหมเท่านี้
อันนั้น25อันนี้จะเป็น20
ต่างกันยังอันไหน 20
25 เนี่ย20รุ่นนี้
ที่ไปเฮ็ดหยังกิน
เอาค่ากระจาดเหรอ
ที่ไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ก็น้ำยาซะเนอะ
ก็นั่นก็ต้องเอาปลาทู
มันต่างกันจังไหนจ๊ะ
มันได้เยอะกว่ากันจ้ะเนี่ยมัน
อันไหนเยอะอันนี้เยอะเหรอ
โลกว่าอันนี้เยอะ มันโลกว่า
อันนี้เท่าไหร่อะคะน้อยๆเนี่ยจะพอไหมเท่านี้
อันนี้ เนี่ย
อ๋อ
หืม
อันนั้นโลนึงเหรอ
อย่าโลกว่าพี่โลกว่า
จักบาทก่อน
25 บาทจ้ะ ถ้าน้อยๆค่อย 20จ้ะ
จะเอาแล้วจ้ะ เอาจะจ่ายไป
เอาเท่านั้นก็ซื้อปลาทูไปอีก
กากหมูกากไก่เอาบ่เอากากหมูกากไก่บ่ เอาแหนมก็ได้นะ
บ่แล้ว
เอาไหม
ยังบ่แล้วจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปแล้วค่อยมาแวะซื้อ
แซ่บด้วยนะแหนมนะจ้ะมื้ออื่นเขาก็ไปวัดแล้วพี่เขาก็ซื้อกันวันนี้นะไม่
โอ้ยหนู เราคือคุ้นหน้าเราเถอะวะ
มื้ออื่นก็
บ้านเราอยู่หนองกระแซง บ้านเราอยู่หนองกระแซงบ่หนูคือคุ้น ฮะ
อ๋อ เราก็คือเจ้า เจ้าก็คือเราล่ะ อย่าไปว่าเราค่ะ เบิ่งเราย่างเบิ่งสำรวจชัยภูมิเนาะ ไม่มีอะไรเลยจ้าวันนี้ ไปฝั่งโน้นไง ข้ามไปฝั่งโน้นอะ
ฝั่งไหน
ที่ฝั่งที่รถจอดอะ
อ๋อ
หลังตลาดอะ ไม่ซื้อหรอก ไปแล้วจ้า เมืองชัยภูมิ เมืองผู้กล้า เจ้าพ่อพญาแล
ที่มันเป็นตัว
กินได้ทุกอย่าง เอามาแล้วเด้อค่ะ อีไปย่างแล้ว มีอ้อยจ้า อ้อยหวานหวาน รู้สึกว่าจะเงียบเหงานะคะในวันนี้
20 บาท
หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า นี่คือ อิ่มแล้วลงได้
อันนี้คือร่องรอยนะ อันนี้ไม่มีร่องรอย
อันนี้คือเจ้าของบ้านนะคะ นี่คือเจ้าของบ้านนะคะ หน้าตาดีๆ อย่างเงี้ย นี่คือผู้ใหญ่บ้านของเราค่ะ ผู้ใหญ่บ้านคนสวยนะคะ นั่นคือคนย่างหมู
อันนี้จะเอากระดูกให้หมา
คนย่างหมูค่ะ นี่ก็เจ้าของบ้านอีกคน หัวเราะขำขันอยู่นี่แหละ ไปกันได้ ไปลักถ่ายรูปเขากัน
ได้อ่ะ
ค่ะ เสียงข้างๆ บ้านนั่นเด้อจ้า เสียงเล่นกีฬาพื้นบ้านค่ะ กีฬาไก่ชน คนหลายหลาย บ่กล้าถ่ายรูปเพิ่นดอก ย้านเพิ่นมาว่า ย้านตำรวจมาจับ
โอ้ย
ไปอ่ะ มาไหมจ้า จ้า จ้า มาไหม
จ้า ก่อนสิจบกันจากกันในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆ ออกมา คลิปก็สิดีแน่บ่ดีแน่ก็สิค่อยๆ พัฒนาและปรับปรุงต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า